กันนะ หวาย ปัญญ์ธิสา เมื่อวานไปงานเดียวกันใช่ไหม
เนี่ยแหละฮะต้องบอกว่าหวายนะฮะเมื่อวานนี้ออกงานเจ้าตัวก็เลยได้อัปเดตชีวิตกันสักหน่อย ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากพักหลังๆเนี่ยถูกยกให้เป็นเรื่องของกูรูเรื่องความสวยความงามนะฮะซึ่งหวายก็บอกว่าจริง ๆ ก็คือไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะฮะที่ผ่านมาก็มีแค่ฉีดปากกับทำหน้าอกเท่านั้นเองนะฮะซึ่งคอนเสิร์ตที่ผ่านมาหลายคนก็ทักว่าโอ้โหหน้าอกหน้าใจของหวายดูใหญ่มาก ขนาดบัตรที่อยู่บนดอย 2,500 เนี่ยก็ยังมองเห็นเลยนะฮะ
บัตรบนดอย อันนี้แซวกันอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็คืออยู่ชั้น 4 ของ Impact Arena ก็ยังเห็นเลยนะฮะหวายก็ขำๆนะฮะบอกว่าก็ทำมาเพื่อให้มันใหญ่ไงนะฮะเพราะไหนๆทำแล้วก็ต้องให้เขารู้กันหน่อยว่าทำนะฮะแต่ก็ยอมรับนะว่ามีเขินเหมือนกันนะเวลามีคนแซวนะฮะแต่สำหรับตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยทำแล้วมันก็มั่นใจขึ้นที่ทำอ่ะเพราะอยากจะเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองด้วยนะฮะ
ค่ะ เอาสิ ขณะที่เรื่องงานใน
มันบึ้มมาขนาดนี้เหรอ
มันก็ดูไม่รู้เราดูไซส์ปกอาจจะบึ้มเพราะดูเอลดีดูเอลดีไซส์แบบฝรั่งอะเนาะส่วนเรื่องงานในวงการครับหวายก็บอกว่าพอได้กลับมาขึ้นคอนเสิร์ตอีกครั้งเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าห่างหายไปนานได้เห็น
ก็บึ้ มอยู่บึ้มอยู่
feedback กลับมาก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกดีใจที่คนหันกลับมาให้พลังบวกก็ให้กำลังใจเธอมากขึ้นตอนนี้กำลังเตรียมจะมีเพลงใหม่ออกมาให้ฟังกันด้วยชื่อเพลงว่าให้พูดได้ไหม หวายบอกว่าช่วงนี้ช่วงหนึ่งที่ตัวเองรู้สึกอยากหายไปจากวงการแต่พอมาคิดดูดีๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตัวเองรักมากๆงานวงการก็เลยไม่อยากจะทิ้งมันไปหลังจากได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆก็เห็นว่ามีคนให้กำลังใจมากขึ้น
เมื่อก่อนเนี่ย
ใช่มีแต่คนแบบ
หวายทำอะไรขยับตัวอะไรคนก็จะคอมเมนต์แบบด้านลบวิพากษ์วิจารณ์เธอตลอดไง
คอมเมนต์แบบ เขาบอกว่าตอนนี้มันพลิกจากเมื่อก่อนจากด้านลบเนี่ยมาเป็นด้านที่รู้สึกทำให้ความรู้สึกมันดีขึ้นเยอะเลยนะครับจากความรู้สึกที่ไม่อยากอยู่ในวงการเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้มันหายไปแล้วอยากกลับมาทำงานอยากกลับมาร้องเพลงอีกนะครับแล้วก็พร้อมกลับมาลุยงานทุกอย่างเต็มที่แล้วหวายบอกไปฟังเสียงหวายกันหน่อยฮะ
ไม่ได้เยอะนะก็ที่ผ่านมาก็คือแค่ฉีดปากแล้วก็ทำหนมนมเองอ๋อ
เออ แต่หนุ่มๆเราก็ดูยิ่งใหญ่บนเวทีคอนเสิร์ตนะ
ยิ่งใหญ่อยู่แล้วก็ทำมาเพื่อให้มันยิ่งใหญ่ไง
เป็นยังไงบ้างหลายคนก็บอก
<laughs>
มองอยู่บัตร2,500ยังเห็นเลย
บ้าบอ
เออจริงๆ
จริงปะเนี่ย
เออ
ก็แหมก็ไหนๆก็ทำมาแล้วเราก็ทำให้เขาแบบว่ารู้หน่อยว่าทำอย่างเงี้ย
จริงๆพอคนมันโฟกัสเราเขินไหมหรือเอาอะไร
หรือว่ามันสำเร็จแล้วมันแบบเฮ้ย
มันบางทีอ่ะมันจะมีบาง situation ที่เราเขินบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าไม่เขินเลยมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่าส่วนมากแล้วสำหรับตัวหวายแค่รู้สึก confident ขึ้นมากกว่าเหมือนแบบว่าเราใส่อะไรเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
สวย
เสียอ่ะ
มันได้อ่ะ
อ่า
มันได้แต่ตอนนี้อาจจะแบบว่าเซ็งๆนิดนึงเพราะตอนที่ทำเนี่ยคือตอนนั้นเราเหมือนด้วยความที่ว่าเรากำลังโตขึ้น
อ่า
เราน้ำหนักเราเริ่มลงไปเยอะเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบว่าแบนไปหมดเลยก็เลยขอสักนิดแต่ตอนนี้พอน้ำหนักขึ้นมันเริ่มแบบเอ๊ะยังไงแต่ก็
อ่า เออ อ่า อ่า
confident ค่ะอยากให้ตัวเองแบบเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองสองเราอยากทำมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย
อ่า
มันคือตัวของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้อยากทำแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแบบเป็นอีกคนนึงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอนเสิร์ตแล้วหลายคนมองว่าเรากลับมา top form ทั้งการร้องเพลงทั้งโชว์ทั้งชุดทั้งสรีระเรา
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าเออเนี่ยหวายกลับมามีความมั่นใจแล้ว
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าแบบ บอกตรงๆเลยเราก็ห่างหายจากตรงนี้ไปค่อนข้างที่จะนานอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอได้กลับมา เห็น feedback แล้วเราก็ตกใจค่ะ รู้สึกดีใจมากที่แบบทุกวันนี้ทุกคนหันกลับมาให้แบบความ positive กับหวายแล้วก็ให้กำลังใจกับหวายด้วยมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอยากที่จะหายไปเลยจากตรงเนี้ยแต่พอมาคิดดูดีๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เรารักมากๆจริง
อืมอืม
ๆ ก็เลยไม่อยากทิ้งตรงนี้ไปยังไงก็ถ้าใครแบบ
อืม
วันไหนแบบไม่มีอะไรฟังก็สามารถฟังเพลงหวายได้นะคะ
เออแสดงว่าวันนี้กลับมาแล้วมันมีภูมิคุ้มกันกับคอมเมนต์ด้านลบอะไรหมดแล้วใช่ไหมพร้อมยัง
ใช่พร้อมพร้อมมากแต่ละ feedback คลิกแบบว่าจากเมื่อก่อนที่มันแบบว่า
อืมอืมอืม
จากนั้นลบกลายเป็นบวกมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หวายคิดว่ามันเป็นเพราะว่า society ที่บ้านเราตอนเนี้ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะเปิดรับมากๆ กับการที่จะเห็นศิลปินอะเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวายก็รู้สึกดีใจแทนศิลปินคนอื่นด้วยที่แบบในยุคนี้มันเป็นแบบนี้แล้ว
แสดงว่าสิ่งที่เราเผชิญอยากออกจากวงการไม่อยากร้องเพลงไม่อยากคุยใครคือหายหมดแล้วตอนนี้คือ
ค่ะ หายหมดเลยตอนนี้สู้ค่ะ
เรื่องปกติของคนเราคุณผู้ชมทำอะไรแล้วสบายใจก็ทำไปทำอะไรแล้วทำให้เรามั่นใจจงทำไปไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ไปหนักบน